สวัสดีครับนักเรียนชั้นม.1 ทุกคนนะครับ วันนี้ครูกิมจะมาแนะนำวิธีการทำแบบฝึกหัดและอีกกิจกรรมนะครับ ในการเขียนภาษาไพทอนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับเข้าที่เว็บ Replit นะครับหรือ REPLIT นะครับเหมือนกิจกรรมคราวที่แล้วนะครับ ค้นหาไปครับแล้วเข้าเว็บแรกเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราล็อกอินนะครับ หรือถ้าใครยังไม่ได้สมัครก็ sign up ตรงนี้ครับ อันไหนก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ครูสมัครไว้แล้วก็จะเข้าแบบล็อกอินก็เข้าผ่าน Google นะครับ เข้าผ่าน Google โดยใช้อีเมลที่เราใช้เข้า Classroom นั่นนะครับ พอล็อกอินเข้ามาเสร็จปุ๊บมันจะเด้งถามให้เราใส่อีเมลรหัสผ่านนะครับ แต่ของครูนี่ล็อกอินไว้แล้วนะครับ มันก็เลยเด้งเข้ามาหน้านี้ครับ ทีนี้ทำกิจกรรมที่ 3.2 ครับ กด create นะครับ หรือบวกด้านมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย เลือกเป็นภาษาไพทอนนะครับ หลังจากนั้นตั้งชื่อ ว่ากิจกรรมนะครับ ที่ 3.2 นะครับ ตัวแปรใน ภาษาไพทอนครับ แล้วก็กดสร้างได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็รอมันสร้างแป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง แล้ว ก็เหมือนเดิมครับ จะใช้พื้นที่ตรงกลางตรงนี้ในการพิมพ์ภาษาไพทอนนะครับผม ทีนี้กิจกรรมตรงนี้ก็จะเป็นการฝึกใช้ตัวแปรในภาษาไพทอนนะครับ ซึ่งการตั้งค่าตัวแปรของภาษาไพทอน ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สมมติเราก็ พิมพ์ชื่อลงไปครับ ชื่อตัวแปรที่เราจะตั้ง สมมติครูจะตั้งว่า base เท่ากับ 10 อย่างนี้นะครับ นั่นหมายถึงว่า เราเอาค่า 10 ตรงนี้นะหมายเลข 10 ตรงนี้ไปเก็บไว้ใน base นะครับ เพราะฉะนั้น base ตัวแปร base ตรงนี้ก็จะมีค่าเป็น 10 แต่ถ้าครูพิมพ์ตรงนี้เป็น 20 ตัวแปร base ก็จะมีค่าเปลี่ยนไปเป็น 20 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวครูจะเปลี่ยนเป็น 10 ก่อนนะครับ ทีนี้ก็จะมีสัญลักษณ์อีกตัวหนึ่งที่ นักเรียนนะครับต้องรู้ก็คือตัวสัญลักษณ์ sharp ตรงนี้นะครับ หรือสี่เหลี่ยมหรือแฮชแท็กของเรานั่นเองนะครับ sharp ตัวนี้ก็คือการที่ถ้าเราใส่ไว้บรรทัดไหนบรรทัดนั้นจะไม่ทำงาน ยกตัวอย่างเช่นครูใส่ไว้หน้า base ตรงนี้นะครับ ทีนี้ base ตรงนี้ก็จะขึ้นสีเทา นั่นหมายถึงว่ามันจะไม่ทำงานนะครับในบรรทัดนี้นะครับ แต่ถ้าลบออกตรงนี้มันจะสว่างขึ้นมาก็หมายถึง มันทำงานนะครับ ทีนี้ครูจะมอบหมายให้นักเรียนก็คืออธิบายคำสั่งด้านบนนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ ยกตัวอย่างบรรทัดแรกตัวนี้นะครับ การทำงานของมันก็คือกำหนดให้นะครับ กำหนดให้ ตัวแปร Base ตรงนี้นะครับ มีค่า เท่ากับ 10 นั่นเองนะฮะนี่คือคำอธิบายบรรทัดข้างบนตรงนี้นะครับ นะครับก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ทีนี้อีกบรรทัดหนึ่งนะครับครูก็จะกำหนดให้ตัวแปร height อีกตัวหนึ่งนะครับ เท่ากับ 15ตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ ก็หมายถึงเหมือนเดิมครับ ก็คือเอาค่า 15 ตรงนี้ไปเก็บไว้ในตัวแปร height แต่ถ้าเราพิมพ์ตรงนี้เปลี่ยนไปเป็น 35 height ก็จะเปลี่ยนไปเป็นค่า 35 ตามที่เราตั้งค่าตรงนี้นะครับ โอเค นักเรียนก็พิมพ์ตามครูเลยนะครับ base เท่าไหร่ height เท่าไหร่ ก็พิมพ์ตามครูได้เลยนะครับ แล้วก็ อธิบายตรงนี้ก็ครูยกตัวอย่างไปเนาะนะครับ ทีนี้ตัว sharp ตัวที่ 2 ตรงนี้นะให้นักเรียนตอบมานะครับ ให้นักเรียนตอบมาว่า ให้นักเรียนอธิบายมานะครับ อธิบายการทำงานของ บรรทัด ของ ชุด คำสั่ง บรรทัด ด้านบน ของด้านบรรทัดด้านบนก็แล้วกันนะไม่ใช่ต้องชุดคำสั่งก็ได้ ตรงนี้นักเรียนก็อธิบายมาใน บรรทัดที่เป็นตัวสี่เหลี่ยมตัว sharp หรือว่าแฮชแท็กตรงนี้นะครับ อธิบายว่า ตัวบรรทัดที่ 3 ตรงเนี้ย มันมีหลักการทำงานยังไงนะครับ ก็มีบรรทัดที่ 2 ตรงนี้เป็นตัวอย่างแล้วนะครับ บรรทัดต่อไปครับก็ให้เรียนพิมพ์แบบนี้เลยนะครับ area เท่ากับนะครับ 1.2 นะครับ ดอกจันนี้ก็หมายถึงสัญลักษณ์อะไรครับ ก็คือการคูณเนาะ คูณตัวแปร base นะครับ ซึ่งก็คือตัวแปรด้านบนตรงนั้นนะครับนะนักเรียนเวลานักเรียนคุมแบบนี้นักเรียนจะเห็นได้ว่ามันจะมีการเชื่อมโยงกันนะครับ เวลาเราคุมตรงนี้ ด้านบนก็จะถูกคุมด้วยนั่นหมายถึงว่าตัวเว็บไซต์ตรงนี้มันเชื่อมโยงว่าตัวแปร base ของเราอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ อย่างเงี้ยนะครับ เศษ1ส่วน2คูณ base คูณ height นะครับ h i height ตรงนี้นะครับ ก็คือการเอา เศษ1ส่วน2นะครับ ตัวเลขคูณกับ base ก็คือตัวแปร base แล้วก็ตัวแปร height นะครับ หลังจากนั้นก็เมื่อคูณกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เอาไปเก็บไว้ในตัวแปรอีกตัวหนึ่งก็คือ area ที่เราตั้งขึ้นมาในบรรทัดนี้ใหม่นั่นเองนะครับ ทีนี้นักเรียนก็ลองพิมพ์คำอธิบายนะครับ ไว้ในบรรทัดด้านล่างตรงนี้นะครับใน hashtag ใน sharp ตรงนี้นะครับ ให้ครูดูหน่อยนะครับว่า ครูอธิบายเมื่อกี้นักเรียนก็ลองทบทวนอีกทีหนึ่งแล้วก็พิมพ์ออกมานะครับ ไว้บรรทัดด้านล่างตรงนี้นะครับอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ บรรทัดท้ายสุดก็คือคำสั่ง print นะครับ print อะไรเอ่ยก็ print ตัวแปร area ออกมานะครับ นั่นหมายถึงยังไง print คำสั่ง print ก็จากคราวที่แล้วก็คือคำสั่ง print เอาไว้แสดงผลลัพธ์นั่นเองนะครับ ผลลัพธ์อะไรผลลัพธ์ก็คือ print ก็คือแสดงผลตัวแปร area ออกมา ทีนี้ตัวแปร area มันเก็บค่าอะไรไว้ เราก็ยังไม่รู้เนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้กด run ไม่ได้กดคำนวณนะครับ ตัวนี้มันก็จะทำการคูณกันแล้วก็มา print ออกก็แสดงผลออกตรงนี้นะครับ ทีนี้บรรทัดสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเว้นช่วงมาหน่อย ตรงนี้ให้นักเรียนใส่ชื่อเนาะแล้วก็ print เลยครับ print ชื่อนักเรียนนะครับ ชื่อนักเรียนคือ อันนี้ก็ใส่จุดๆๆแล้วกันเนาะ แบบนี้นะครับ ต้องมีฟันหนูคร่อมนะครับ เพราะว่าเป็นตัวหนังสือเนาะ ชื่อนักเรียน นักเรียน คนที่1นะ ถ้าใครทำเป็นคู่ก็ทำนะครับ ชื่อนักเรียนคนที่1แล้วก็เลขที่ นะครับ ประมาณนี้ นะ อันนี้ ถ้ามี2คนก็ปริ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านล่าง ชื่อนักเรียนคนที่2แบบนี้นะครับ ทีนี้ลองกด run ดูนะครับ ถ้าเราทำ ภาษาเขียนภาษา Python ตรงนี้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ตามหลักสัญลักษณ์ของมันแล้ว มันจะไม่ติด error นะครับ ปั๊บ นี่ก็จะปริ้นออกมาแบบนี้นะครับ ผลลัพธ์ของการคูณตรงนี้ก็คือ 75 นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าครูพิมพ์ผิดนะครับ สมมุติครูพิมพ์ตรงนี้ผิด area นี้ ไม่พิมพ์ตัวแปรไม่ครบเป็นยังไง ลองดูครับ มันก็จะขึ้น error ออกมาบอกว่าเนี่ย line 7 นะครับ ก็คือบรรทัดที่ 7 ของเรานะครับ บอกว่าไม่มีนะครับ ไม่เจอ ตัวแปรที่มีตัว A R E ตรงนี้นะครับ มันถามว่าใช่ตัวแปรนี้หรือเปล่า อันนี้ครับ ถ้าเรา copy ไปแปลใน Google Translate ก็ได้นะครับ <laughs> โอเคนะครับ นี่คือ error เราก็แก้ไขให้มันถูกต้องนะครับ ทีนี้มันก็จะไม่ติดบั๊กนะครับ ไม่ติด error แล้วนะครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับ เหมือนเดิมครับ วิธีการส่งกดคนบวกด้านขวาบนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะกดตรงนี้ครับ generate a join link นะครับ ก็คือสร้างลิงก์ขึ้นมา แล้วก็ copy link ตรงนี้นะครับ copy ไป แล้วก็เอาไปส่งไว้ในกิจกรรมที่ 3.2 นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งมาเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าของ Classroom ครูนะครับไม่มีปุ่มส่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือการสรุปก็คือนี่คือการตั้งค่าตัวแปรในภาษา ไพทอน นะครับ หน้าที่ของนักเรียนก็คือพิมพ์คำอธิบายลงในตัว sharp บรรทัดด้านล่างแต่ละบรรทัดนะครับ ว่าบรรทัดด้านบนตรงเนี้ยบรรทัดด้านบนตรงเนี้ยแล้วก็บรรทัดด้านบนตรงเนี้ยมีการทำงานว่ายังไงบ้างนะครับ ตามตัวอย่างที่ครูทำให้ดูตรงนี้ อธิบายตามความเข้าใจของนักเรียนเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรันทดสอบโปรแกรม แล้วก็อย่าลืมกดลิงก์มาส่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ